โครงสร้างสามอย่างนะคะเพราะฉะนั้นขณะเดียวกันเนี่ยกรณีหนึ่งหนึ่งสองมันเป็นกฎหมายทางด้านความมั่นคงและที่สำคัญที่สุดก็คือถ้าเราไม่แตะ สักอย่างหนึ่งและถ้าเกิดไม่ได้ไปยุ่งสักอย่างหนึ่งนะคะก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของการทำผิดกฎหมาย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อสักครู่คุณอมรรัตน์บอกว่า เราพูดได้เสมอกันคุณจะเสมอเจ้าเลยเหรอ
อืม
คือเราพูดได้เสมอกันขณะนี้ทุกคนสี่คนเนี่ยนั่งพูดตรงนี้เสมอกันแต่เรามีกฎหมายหมิ่นประมาทส่วนบุคคลเนี่ยค้ำอยู่ถ้าดิฉันด่าคุณคุณอมรรัตน์
ครับ เออ
แล้วผิดกฎหมายหมิ่นประมาท
อาจจะด่ากันจริงๆนะฮะเออ
อ่า และผิดกฎหมายหมิ่นประมาทฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดีเออฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดีฉันด่าคุณคุณก็ไปแจ้งความฉันอยู่ดีนี่คือกฎหมายหมิ่นประมาทดูแลบุคคลทั่วไป
ครับครับ เออ เออ อ่า
เดินดินทั่วไปเนี่ย
ฮะ
เนี่ยฉันโดนหมิ่นประมาทคุณยิ่งลักษณ์เคยหมิ่นประมาทฉันน่ะฉันไปหมิ่นประมาทคุณยิ่งลักษณ์เขาก็ฟ้องฉันห้าปี
อืม อืม
แล้วฉันก็ชนะคดีแล้วฉันก็เสียเวลาไปตั้งห้าปีนี่คือกฎหมายหมิ่นประมาทที่ดูแลบุคคลทั่วไปฉันเป็นแค่มาริกาฉันมีกฎหมายหมิ่นประมาทดูแลฉันเลยอ่ะ
ฮะ
แล้วทำไมสถาบันสำคัญของชาติจะไม่มีกฎหมายคุ้มครองดูแล
ครับ
ไม่งั้นก็เท่ากันหมดอะดิ
อืม
ดิฉันไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่าคุณเข้าวัดอ่ะคุณไปตบหัวพระก็ได้เหรอถ้างั้นอ่ะ
ครับ
แล้วคุณก็โดนนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เออเออเออ อ่า
ว่าดังนั้นเนี่ยประเทศนี้เราเป็นประเทศที่สังคมที่มีอารยธรรมและมีวิถีและมีวัฒนธรรมดังนั้นกรณีที่จะมีกฎหมายเพื่อที่จะคุ้มครองดูแลกันให้อยู่ร่วมกันในสังคม
ครับ
ท่ามกลางความแตกต่างหลากหลายทั้งทางเพศทั้งทางความคิดทั้งต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จำเป็น
อืม ครับ
ขณะเดียวกันไปฝรั่งเศสเขาก็มีกฎหมายที่จำเป็นต่อประเทศเขาอเมริกามีกฎหมายคุ้มครองผู้นำเหมือนกัน
อืม
ลองไปด่าพ่อโอบามาสิสมัยก่อนน่ะ
ครับ
เออเคยมีคนไปหมิ่นประมาทภรรยาของโอบามาเขาก็ขึ้นโรงพักเหมือนกัน
อ่าอ่า
ถามหน่อยว่าถ้าเกิดไม่มีกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
ครับ
ถามว่าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งจะเดินขึ้นโรงพักแจ้งความคุณอมรรัตน์ไหม
อืม
ก็ไม่เดินนี่ไม่เสด็จนี่เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนว่ามันต้องมีกฎหมายที่ดูแล
อืม อ่า
สิ่งที่ที่ที่มันเป็นความมั่นคงอย่างนี้
ครับ เขาเขาบอก
ประเด็นของหนึ่งหนึ่งสองอ่ะเราพูดชัดว่ามันมีปัญหาเฉพาะเรื่องของการบังคับใช้การบังคับใช้คืออะไรการบังคับใช้คือเจ้าหน้าที่รัฐตำรวจหรืออะไรก็ตามนะคะที่ไปปฏิบัติ
ครับ
เมื่อคนปฏิบัติมีปัญหาเราก็ไปดูแลที่องค์คาพยพของคนปฏิบัติ
ครับ
นึกออกใช่ไหมคะ
อืมอืม
คือโครงสร้างของคนปฏิบัติเอากฎหมายปฏิบัติมีปัญหา
อืม
นะคุณเราก็ไปดูเรื่องของคนปฏิบัติ
เฉพาะคนไป
เออเฉพาะคนเฉพาะโครงสร้างนั้นแต่ไม่ใช่ไปแตะต้องดึงมาหรือเอาไปจัดการอย่างนี้เป็นต้นอืม
อ่า ครับ อ่าโอเค ครับครับอ่ะพี่เจ๊แปะไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
นิดนึงนะ
อ่ะ
ก็ดิฉันขอถามกลับเมื่อกี้คุณมาริกาพูดว่าถ้าไม่ได้ไปยุ่งด้วยไม่ได้ไปยุ่งกับมันแล้วก็ไม่โดนดำเนินคดีถูกไหมคะดิฉันถามกลับนะคะว่าครั้งหนึ่งนะคะคุณไผ่ดาวดินแชร์บทความจาก
อ่า อ่า
บี บี ซี
อืม
เป็นพระราชประวัติของในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะแค่แชร์บทความ
ครับ
บี บี ซี ทำไมไผ่ดาวดินต้องติดคุกตั้งสองปี
อืม
นะคะ
อ่าอ่า
เออแล้วเด็ก
บี บี ซี เขียนอะไรเอางี้ก่อน
แล้วแล้วแล้วทำไม
อ่า
บีบีซีเขียนอะไร
ไม่ไปจับบี บีซี
อ่า
บีบีซีเขียนอะไรเอางี้ก่อน
ใช่ไหมคะต้องดูเนื้อความ
ตรงนั้น
แล้วมันเป็น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
เนื้อความ
ข้อเท็จจริง
เดี๋ยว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 ให้เขาพูด
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่
ให้จบก่อนให้เขาพูดให้จบ
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่ไม่
ก่อน
แล้วการการตั้งคำถามเราโตมาในยุคที่เราสอนลูกว่าการตั้งคำถามเป็นเด็กฉลาดจะต้องรู้จักตั้งคำถามถูกไหมคะ
ครับ ครับ อืม
แล้วเวลาที่เด็กตั้งคำถามทำไมไม่ตอบ
อืม
นะคะพอไม่ตอบปุ๊บนอกจากจะไม่ตอบแล้วยังเอาเขาไปอยู่ในคุก
อืม
นะคะ อ่าและยังมีกระบวนการยุติธรรมที่กระบวนการยุติธรรมที่บิดเบี้ยวอีกนะคะ
ไม่ไม่
อ่ะโอเคอ่ะพี่ติ่งขอสั้นๆเดี๋ยวจะได้มาทางพี่เอ๋บ้าง
อ่า
ไม่มันชัดที่คำคำคำตอบเขาอยู่แล้วคือประเด็นคือว่าเราเราไม่ได้มานั่งทะเลาะกันนะแต่ว่านี่คือบริบทของการที่ความคิดเห็นที่แตกต่างแต่ว่าเออ
ครับครับครับ อ่ะไม่เหมือนกันอ่า
คือมันชัดว่าก็ บี บี ซี เขียนอะไรวันนั้นเขาก็ดูกัน
อ่ะก็ต้องย้อนกลับไปดูอ่า
ย้อนกลับไปดูแล้วคุณแชร์ทำไม
อ่า
การแชร์กฎหมายในประเทศไทยและแม้กฎหมายต่างประเทศการแชร์คือการนำเสนอคือการเผยแพร่คือการผิดเหมือนการพูดนั่นแหละเพราะฉะนั้นไอ้ตรงแชร์เรื่องอะไรมันจึงผิดไผ่ดาวดินเข้าคุกเพราะผิดตรงเรื่องการแชร์ในสิ่งที่มันผิด
อ่า
แล้วคุณทราบได้ยังไงว่า
อ่า
เออ
เขาผิดนะคะ
อ่าอ่า
ก็ผิด
มันคือพระราชประวัตินะมันคือข้อเท็จจริงนะ
อ่าโอเคโอเคโอเค ครับ
เรานะคะถ้าเรามีพระมหากษัตริย์ที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะคะ
ครับ
แต่อยู่เหนือการเมืองและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญและทรงทศพิธราชธรรม มันก็ไม่มีปัญหา
อ่ะโอเคอ่ะพี่เอ๋ประเด็นนี้หนึ่งหนึ่งสองกับเกณฑ์ทหาร
จริงๆแล้วมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้เคยทำร้ายใคร
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เอ๋มองดูว่าทางของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยทำไมถึงจะต้องมีนโยบายในในเรื่องของการ แก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี้เกิดขึ้นมาโดยการชูขึ้นเป็นนโยบายหลักเลยด้วยตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคืออย่างอย่างเมื่อสักครู่ที่ยกตัวอย่างในเรื่องของการแชร์เนี่ยอย่างที่คุณมาริกาก็ได้บอกไปแล้วว่าแล้วแชร์เนี่ยเนื้อความข้อความคืออะไรเขาบอกว่าเขาสอนในเรื่องของลูกในการตั้งคำถามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องสอนต่อไปด้วยว่าตั้งคำถามอย่างไรที่ให้สุภาพนะคะแล้วก็ต้องให้ถูกต้องด้วยไม่ใช่ตั้งคำถามแบบจับจ้วงล่วงละเมิดนะคะเพราะว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเป็นมาตราที่เราใช้ในการคุ้มครอง
ครับ อืม ครับ ครับ
นะคะสถาบันพระมหากษัตริย์
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอยู่แล้วอย่างที่พี่มาริกาที่พี่มาริกาได้พูดไว้ว่าแน่นอนล่ะขนาดตัวเราเองเนี่ยเราเราเรายังมีสิทธิ์ในการที่ที่เราจะ
ครับ กฎหมายหมิ่นประมาท
ใช่ของเรายังมีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยของสถาบันพระมหากษัตริย์พระมหากษัตริย์ก็ต้องมีด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านไม่เคยทำลายใครเลยอะค่ะ
อ่า ครับ ครับครับ อ่าอ่ะเอาเรื่องเกณฑ์ทหารนิดนึงฮะอ่ะเดี๋ยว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 
เราอยู่เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยหรือเปล่าคะ
อ่า
การตั้งคำถามในระบอบประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติไหมการวิพากษ์วิจารณ์ต่างมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะในเนื้อหาคือดูหมิ่นหมิ่นประมาทและอาฆาตมาร้ายนะคะ
ครับ อืมอืม
แล้วถ้าเกิดเป็นการตั้งคำถามมันจะเข้ามาตราหนึ่งหนึ่งสองได้อย่างไรแล้วคุณบอกว่า
อ่าการตีความกฎหมาย
แล้วคุณบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่เคยทำร้ายใครคุณรู้ไหมว่าคนติดคุกกี่ร้อยคนแล้วคนถูกดำเนินคดีเป็นสองสามพันคนแล้วอันนี้เหรอคะไม่เคยทำร้ายใครกับการตั้งคำถาม
อ่า อ่า
ทำไมไม่ตอบเขาแล้วเอาเขาเข้าไปอยู่ในคุกนะคะดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายกับล้อเลียนก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ
อ่าอ่า อ่า โอเค
ที่พูดอย่างนี้ไม่ทราบว่าติดตามข่าวหรือหรือเปล่าว่ามีคนเดือดร้อนจากมาตราหนึ่งหนึ่งสองมากมาย
บางบางทีฟังฟังดู บางทีอะฟังฟังดูแค่เนี้ย
อ่าโอเคโอเคอ่าอ่าไป
อ่ะ
ต้อง
ฟัง
พี่เอ
ต้องลี้ภัย
ฟังดูแค่นี้นะคะ
ต้องลี้ภัย
ก็ดูดีอะนะคะ
อ่าอ่าโอเคโอเค
ต้องลี้ภัย